ก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอในคลิปนี้นะครับจะนำท่านมานะครับเปลี่ยนสายพานนะครับ แล้วก็ตรวจสอบสภาพเม็ดตุ้มน้ำหนัก แล้วก็อะไหล่ตัวนี้นะครับนะตัวสไลด์ชามนะครับ กับรถจักรยานยนต์ Honda Click 125i นะครับไฟหน้าเป็น LED นะครับคันเนี้ยนะรถมันเคยถูกทำมาจากที่อื่นนะครับ ก็จะมีน็อตเนี่ยนะครับที่ ครอบห้องสายพานที่ไม่ครบ เวลาผมทำงานนะครับผมก็จะมาแต้มไว้ว่าตัวไหนคือไม่มีมาก่อนแล้ว แล้วก็จะได้แจ้งเจ้าของเขา นะครับเดี๋ยวมีขั้นตอนในการรื้อมาตรวจสอบอย่างไรนะครับเราไปติดตามรับชมกันนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับก็คือเหมือนเดิมนะครับคือเราต้องทำความสะอาดเบื้องต้นนะครับคือเราจะใช้แปรงสีฟันใช้ลมเป่าใช้ผ้าเช็ดอะไรก่อนก็แล้วแต่ นะครับเช็ดทำความสะอาด หลังจากนั้นนะครับเราจะถอดน็อตโดยรอบนะครับก็จะต้องใช้ตัว T เบอร์ 10นะหัวน็อตนี่จะเป็นเบอร์ 8นะครับตอนนี้มันมาไม่ครบนะครับผมจะถอด เวลาปฏิบัติงานจริงท่านจะใช้บล็อกลมหรืออะไรอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ นะแต่ผมก็จะทำไปช้าๆให้ท่านได้เห็นขั้นตอนนะครับ สำหรับท่านที่ทำเป็นแล้วก็ นะคงไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่สำหรับผู้ที่ทำไม่เป็นและสนใจ จะหัดบำรุงดูแลรักษารถจักรยานยนต์เองนะครับก็ดูคลิปของผมไว้นะครับ ก็น็อตตัวกลางนะครับนะ เราก็ตรวจสอบดูนะครับว่า น็อตที่ยึด ฝาครอบห้องสายพานนะครับถูกถอดออกจนหมดแล้วนะครับเราก็เปิด นะฝาครอบห้องสายพานนะครับ อันนี้คือผมได้เป่าทำความสะอาดไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับนะจริงๆแล้วถอดมาเนี่ยขี้ฝุ่นในห้องเนี่ย เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ทีนี้หลังจากเราถอดฝาครอบห้องสายพานเสร็จเรียบร้อยนะครับถ้าเราจะต้องเปลี่ยนสายพานนะครับหรือเราอยากจะตรวจสอบเม็ดตุ้มนะครับก็ถอด ตัวนี้นะครับใช้ลูกบล็อกเบอร์22นะครับ ลูกบล็อกเบอร์22ส่วนตัวนี้ใช้ลูกบล็อกเบอร์19นะครับ ท่านจะใช้บล็อกลมหรือว่าท่านจะใช้เครื่องมือพิเศษขัดแล้วเอาประแจขันก็แล้วแต่ แต่เดี๋ยวในคลิปเนี่ยผมขออนุญาตใช้เป็นบล็อกลมยิงนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ อาจจะไม่ถูกต้องบ้างเล็กน้อยนะครับ เนมเปิดวาล์วลมเลยครับ ครับ ก็จะเป็นน็อตเบอร์22นะครับ แล้วก็จะมีแหวนรอง นะแล้วก็จะมีตัวเขี้ยวสำหรับใช้ สตาร์ทเท้านะครับ นะครับ3ชิ้นนะครับตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นผู้เล่หน้าตัวนอก นะก็จะมีใบพัดลมเพื่อช่วยระบายความร้อนนะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นว่ามันเอาสายพานออกไม่ได้ก็จะต้องถอดผู้เล่หลังนะครับ เบอร์19พี่ยุ้ยเดินไปปรับลมให้หน่อยได้ครับ อย่างไวเลยครับ ออกแล้วครับโอเคครับนะ ที่ผู้เล่หลังนะครับก็จะมีน็อตล็อกเบอร์19นะครับก็จะมีแหวนรองนะครับ จากนั้นก็ถอดชาม คลัตช์ แล้วเราก็ยกผู้เล่หลังพร้อมกับสายพานออกมานะครับ ออกมานะครับ ทีนี้กลับมาที่ผู้เล่หน้านะครับเวลาผมสอนนักศึกษาเนี่ยผมจะบอกว่า เวลาถอดชุดผู้เล่หน้าเนี่ยนะครับพยายามถอดมาทั้งชุด เพื่อจะได้ดูว่าก่อนหน้าเนี่ยช่างบางร้านเนี่ยเขาเรียงเม็ดใส่เม็ดมาถูกไหม แต่ถ้าเกิดท่านไม่สนใจเรื่องนี้ท่านจะดึงมาให้มันกระจัดกระจายอย่างไรก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ผมก็จะดึงชุดผู้เล่หน้าตัวในออกมา นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นซีลข้อเหวี่ยงข้างซ้ายนะครับของ Honda ชอบมีปัญหากับซีลตัวนี้ชอบรั่วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นซีลห้องเฟืองท้าย นะครับเมื่อเช้าในห้องนี้มีแต่ฝุ่นเต็มไปหมดเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูครับที่ผู้เล่หน้า นะผู้เล่หน้า นะ เนี่ยนะตัวที่ผมสันนิษฐานว่ามีปัญหาคือตัวเนี่ยนะครับพลาสติกสไลด์นะครับ เนี่ยนะ เนี่ยนะครับมันสึก นะฮะมันสึกมากแล้วนะครับแล้วมีเสียงนะครับเวลาทำงานนะครับ ทีนี้ผมก็ยกเม็ดออกมานะครับยกตัวฝาขัดชามแล้วมาดูเม็ด นะครับอันนี้ก็ยังคงเป็นเม็ดตุ้มน้ำหนักเดิมๆนะครับได้ทำการตรวจสอบแล้วดูสภาพด้วยสายตาแล้วเนี่ย เม็ดตุ้มยังใช้ได้อยู่นะครับ การตรวจสอบเม็ดตุ้มนะครับจะมีอยู่2วิธีนะครับ1ก็คือ เราดูด้วยสายตาว่าเม็ดเนี่ยเป็นเหลี่ยมไหม นะครับ แต่บางครั้งนะครับเม็ดมันสึกไปเราดูด้วยสายตาไม่ได้ถ้าจะเอาถูกต้องตามมาตรฐานนะครับคือเราจะต้องใช้เวอร์เนียเนี่ยนะครับไปวัด diameter หรือเส้นผ่าศูนย์กลางของเม็ด นะครับเขาจะมีค่าพิกัดการซ่อมอยู่ สายพานนะครับคันนี้นะครับสายพานข้างในเนี่ยนะครับร่องมีการแตกฉีกขาดค่อนข้างจะเยอะนะครับ การตรวจสอบสายพานก็จะมี2วิธีนะครับ1ก็คือดูด้วยสายตา นะมีการแตกฉีกขาดแก้มข้างเป็นขุยร่อนไหมนะครับ แต่ถ้าเกิดดูตรงนั้นแล้วยังตัดสินใจไม่ได้นะครับก็จะใช้วิธีนะครับวัดขนาดความกว้างของสายพาน นะครับแล้วก็ไปเทียบกับค่ามาตรฐานว่าเขากำหนดค่าขั้นต่ำไว้เท่าไหร่นะครับว่ามันสึกแล้วต้องเปลี่ยน นะอันเนี้ยนะครับของใหม่เนี่ยนะครับ รหัส K35V เนี่ยนะครับอันเนี้ยผมวัดได้เมื่อเช้านะครับ เนี่ยความกว้างสายพานนะตรงจุดเนี้ยได้ประมาณ23มิลลิเมตร นะครับ23มิล เวลาผ่านการใช้งานไปตรงแก้มสายพานเนี่ยนะครับมันก็จะถูกับ ตัวชามหน้าชามหลังเนี่ยฮะตรงแก้มมันเนี่ยนะครับจะถู พอมันถูปุ๊บ ตัวชามเนี่ยเป็นโลหะแต่สายพานเนี่ยเป็นยางนั้นแก้มสายพานเนี่ยจะสึกไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะทำการเทเม็ดออกมานะครับโดยมาตรฐานเดิมๆจากโรงงานนะครับเม็ดตุ้มน้ำหนักเนี่ยเขาก็จะมีอยู่6เม็ด นะครับทีนี้เม็ดของ Honda เนี่ยผมก็เคยบอกไปแล้วว่าเขาออกแบบมานะครับเพื่อลดแรงเสียดทานลดการสึกหรอลดการเสียดสี เพราะฉะนั้นทางด้านหนึ่งของเม็ดเนี่ยมันจะมีพลาสติกหุ้มอยู่อย่างนี้ ส่วนอีกด้านหนึ่งมันจะไม่มีพลาสติกหุ้ม เวลาใส่นะครับเวลาใส่ ให้เราจับผู้เล่หน้าตัวในขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วเวลาเราใส่เม็ดเราด้านที่มีพลาสติกเนี่ยนะครับไว้ทางด้านขวามือนะครับ ด้านพลาสติกใส่ลงไปอยู่ขวามือนะครับใส่ อันนี้ยังเป็นเม็ดแท้อยู่นะครับสภาพยังใช้ได้นะครับเม็ดที่2ผมก็ใส่ นะครับเม็ดที่3นะครับนี่นะด้านพลาสติก ใส่อยู่ทางด้านขวา นะครับ ด้านที่เป็นพลาสติกนะครับ ด้านที่มีพลาสติกรองนะครับอยู่ทางด้านขวามือเรานะครับ ด้านที่มีพลาสติกรองนะครับ อันนี้ผมได้เป่าฝุ่นทำความสะอาดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรวจสอบนะครับบูส นะครับ สึกหรอเป็นร่องเป็นรอยไหมนะครับการเคลื่อนที่ ขึ้นลงเข้าออกนะครับลื่นไหมคอนไหมนะครับถ้าคอนมากมีเสียงดังก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ระหว่างบูชกับชามนะครับ หรือระหว่างบูชกับปลายเพลาข้อเหวี่ยงตัวนี้นะครับก็ตรวจสอบ นะใส่แล้วก็ตรวจสอบดู นะครับเดี๋ยวนะฮะ ถ้ามันคอนมันรุนมันมีระยะมากมันก็จะดังนะครับนะแต่ในคันนี้ยังโอเคครับยังใช้ได้อยู่ ระหว่างบูชกับชามตัวนี้ก็ นะระยะคอนอะไรก็ยังไม่เยอะนะครับนะยังใช้ได้อยู่นะครับ ทีนี้ที่เราจะเปลี่ยนนะครับในคันนี้ก็คือ เนี่ยตัวพลาสติกสไลด์นะครับมันสึก นะ ตรงด้านนี้นะครับเนี่ยนะเนี่ยตรงจุดนี้นะครับที่เขาใส่เข้าไปเนี่ยนะครับมันเจอเขี้ยวของชามตรงเนี้ย ตีนะครับสะบัดไปสะบัดมาจนสุดไปเลยครับ ท่านอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับนะ มี3ตัวนะครับเวลาเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนยกชุดเลยนะครับ นะอะไหล่พวกนี้ก็ ตัวละแค่หลัก10 บาทนะครับ ผมก็จะใส่นะครับตัวใหม่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวนะครับใส่ถูกใส่ผิดเนี่ยนะครับ สงสัยจะให้ผมมาผิดรุ่นหรือเปล่าครับเนี่ย นะ
ไม่ตรงเหมือนกัน
ทำไมมันใส่ยากใส่เย็นอย่างนี้ล่ะ จะมีอยู่อันนึงนะครับตัวหนึ่งนะครับใส่ค่อนข้างจะยากหน่อยนะครับเนี่ย โอ้โห ของเก่านี่ยังหลวมเลยนะครับของใหม่นี่จะใส่ ยากสักหน่อยนะครับ นั่นนะฮะจบข่าวเลยครับ จบข่าวเลยนะครับเดี๋ยวตรวจสอบดูอีกทีที่ครับเหมือนกันไหม โอ้ ใส่ไปแล้วออกยากครับ
โอ้ย
ส่งนะครับ โอเคครับ
ของใหม่ คลิก
นะของใหม่ใส่ก็ยากนะครับค่อนข้างจะแน่นเลยนะครับ นะตัวสไลด์นะครับตัวสไลด์ เสร็จแล้วก็ลองนำมาใส่กับตัวผู้เล่หน้าตัวในนะครับว่า มันแน่นขึ้นไหม เนี่ยนะฮะ ไม่คอนไม่รุนเลยนะครับนะออกจะฝืดๆได้ซ้ำไปแต่เดี๋ยวเวลาเม็ดมันดิ้นไปดิ้นมาก็คงจะคล่องตัวขึ้นนะครับ เนี่ยนะไม่มีการคอนเลยนะครับค่อนข้างจะแน่นเลยนะครับ ผมก็จะใส่นะครับผู้เล่หน้าตัวในพร้อมกับบูทนะครับ โอเคนะครับอันนี้คือของเก่านะครับ ทีนี้อีกส่วนหนึ่งที่จะต้องเปลี่ยนนะครับก็คือสายพานนะครับที่จะเปลี่ยนก็คือเป็นรหัส K35 V01 อันนี้สายพานแท้เลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็จะต้องทำการบีบ นะบีบผู้เล่หลังให้ร่องมันถ่างเพื่อใส่สายพานเข้าไปนะครับ สายพานนะครับ ของ Honda ไม่มีลูกศรนะครับ นะครับบีบผู้เล่นะครับให้สายพานลงไปลึกๆแล้วก็นำสายพานไปติดตั้ง เวลาปฏิบัติงานให้ระวังนะครับความคมของแข้งนะครับ เรียบร้อยนะครับผมก็จะใส่ตัวผู้เล่หน้าตัวนอก เดี๋ยวขออนุญาตสลับมือนะครับ ถ้าทางยังบีบไปไม่พอนะครับไม่ลึกพอ นะเพราะว่าตรงนี้ยังไม่โผล่นะครับ เดี๋ยวต้องบีบ ผู้เล่หลังใหม่นะครับ สายพานใหม่ จะออกจะลื่นๆนุ่มๆหน่อยนะครับ นะครับเราใส่ผู้เล่หน้าตัวนอกไปแล้วจะต้องให้เห็นร่องสปายนะครับร่องสปายที่จะใช้ในการใส่ตัว เฟืองเขี้ยวสตาร์ทเท้าตัวนี้นะครับ อ้าวรูดอีกแล้วนะครับพอผมอธิบายปั๊บสายพานมันรูดขึ้นไปขออภัยนะครับ เพราะว่าสายพานใหม่มันหนาด้วยนะครับความหนามันยังเป็นมาตรฐานอยู่นะครับ เผลอหน่อยปุ๊บลื่นขึ้นเลยนะครับนะครับ โอเคนะครับร่องสปายโผล่ท่านอาจจะไม่เห็นนะครับ นะครับใส่นะครับแล้วก็ใส่ แหวนรองกับน็อต นะครับหมุนน็อตเข้าเกลียวด้วยมือนะครับ นะครับ แล้วเราก็ ชามหน้าไอ้โทษนะฮะชามหลังนี่ก็ต้องเป่าฝุ่นทำความสะอาดใช้กระดาษทรายหรือผ้าทรายลูบนะครับตรวจสอบผิวสัมผัสมีรอยไหม้อะไรไหมนะครับ ประกอบ ชามคลัตช์ ใส่ แหวนนะครับ แล้วก็น็อต ยึดเบอร์19ทีนี้ถ้าเกิดว่าทำให้ถูกต้องจริงๆนะครับน็อต2ตัวเนี่ยนะครับก็จะต้องใช้ประแจวัดแรงบิดหรือประแจปอนขันแล้วเราจะต้องมีเครื่องมือมาล็อก นะครับมีเครื่องมือพิเศษมาล็อกนะแต่ในคลิปนี้เดี๋ยวขออนุญาตใช้เป็นลูกบล็อกยิงไปนะครับ เปิดวาล์วลมครับ เดี๋ยวผมจะยิงไว้แค่แน่นในระดับหนึ่งก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะติดเครื่องเทสดูนะครับว่า เสียงมันเงียบลงกว่าเดิมไหมหลังจากเราเปลี่ยนตัวพลาสติกสไลด์ไป โอเคนะครับ น็อตยึดผู้เล่หน้านะครับผมใช้บล็อกลมยิงแน่นในระดับหนึ่งแล้วนะครับ น็อตยึดผู้เล่หลังนะครับใช้บล็อกลมยิงแน่นในระดับหนึ่งแล้ว รุ่นนี้ไม่มีมอเตอร์สตาร์ทนะครับเป็น ACG สตาร์ท นั้นก็จะไม่มีลูกข่างอะไรสามารถสตาร์ทเครื่องได้เลยนะครับพี่ปุ้ยเปิดสวิตช์กุญแจสตาร์ทเครื่อง นะครับ ผมแค่สตาร์ทเครื่องนะครับแต่ผมจะไม่เร่งนะครับอาจจะมีอันตรายได้นะครับ ติดเครื่อง นะครับ ของเก่านะครับตัวนี้ที่ผมบอกนะตัวพลาสติกสไลด์เนี่ยมันสึก นะครับมันจะมีเสียงดังนะครับเวลาตัวผู้เล่หน้ามันทำงานนะครับ นะแล้วสายพานเมื่อมันสึกมากๆเข้าเนี่ยสายพานมันหย่อนมันก็จะเกิดการสะบัด นะครับเวลาทำงานจริงๆเนี่ยมันจะมีฝาครอบสายพานครอบเพราะนั้นเสียงที่เกิดจากในเนี่ยก็จะเงียบลงไปได้อีกในระดับหนึ่ง นะครับดับเครื่องครับ ผมก็จะทำการ ยิงทวนอีกครั้งหนึ่งพี่ปุ้ยรบกวนอีกทีหนึ่ง เปิดได้ยังครับ ย้ำนะครับถ้าถูกต้องคือต้องใช้ประแจปอนขันนะครับแต่เพื่อความรวดเร็วในคลิปนี้นะครับขออนุญาตใช้เป็นบล็อกลมแล้วนะครับ ขันแล้วนะครับขันแล้วนะสายพานใส่ถูกต้องนี่นะสายพานตึงเลยนะครับนะสายพานใหม่จะนุ่มนะครับจะนุ่มนะครับ เมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับทำความสะอาดในห้องนี้เรียบร้อยเราก็จะทำการ ประกอบแข้งนะแข้งนี้ก็จะต้องเป่าทำความสะอาดฝุ่นนะครับ นะ เราก็จะประกอบ ฝาครอบห้องสายพานนะอันนี้ประเก็นนี่เขาไม่ได้เปลี่ยนนะครับอันนี้เป็นประเก็น สังกะสีบางๆนะครับ ประกอบ เดี๋ยวผมขออนุญาตบางท่านผู้ชมนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวประเก็นมันติดอยู่ที่ ฝาครอบตัวนี้นะครับจะใส่ลำบากนิดนึง ขออนุญาตบางท่านนะครับ นะครับเราใส่ฝาครอบห้องสายพานเข้าไปนะครับเราก็ดูว่าประเก็นมันปิ้นมันเข้าตามตำแหน่งหรือเปล่านะครับ แล้วเราก็ทำการใส่น็อตนะครับเดี๋ยวน็อตยึดฝาครอบเนี่ยนะครับมันจะมีความยาวอยู่ทั้งหมด3ไซส์เลยนะครับ นี่นะมันจะมีความยาวอยู่ทั้งหมด3ไซส์นะครับนักเครื่องคันนี้ที่เขามีมานะครับนะจะมีตัวยาวอยู่2ตัวตัวยาวนี่คือจะใส่ตัวรูกลางนะครับกับตัวรูนี้นะครับนะฮะ และเช่นเดิมครับเวลาทำกับผมนะครับเวลาผมจะใส่น็อตกลับผมก็จะแต้มจาระบีไว้พอประมาณนะครับ แต้มจาระบีครับ เพราะว่าเผื่อเที่ยวหน้านะครับเวลาเรามาถอดจะได้ถอดได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวผมขันเข้าเกลียวไปก่อนนะครับในระดับหนึ่ง นะครับ แล้วก็จะมีนะครับ2ตัวยาวลดจากเมื่อสักครู่ลงมานะครับก็จะอยู่ที่ตัวนี้นะกับตัวนี้ นะครับก็แต้มจาระบีเหมือนเดิมครับ ใส่ นะครับทีนี้ก็จะเหลือน็อต3ตัวสั้น นะครับ3ตัวสั้นตัวหนึ่งก็จะใส่ล็อกตรงนี้นะครับเป็นห่วงล็อกสายเบรกหลังตรงนี้นะครับ นะครับอีก2ตัวจะอยู่ตรงนี้ ถ้าในกรณีลูกค้าไม่รีบนะครับผมก็จะไปหาน็อตนะครับ ตรงขนาดตรงตามสเปคมาใส่ให้นะครับนะ นะครับผมขันน็อตเข้าไปนะครับความตึงในระดับหนึ่งแล้วทีนี้เราก็จะมาขันแน่นนะครับนะครับ ทวนอีกทีนึงนะครับตัวที่1ตัวนี้ไม่มีมานะครับ ตัวที่2ตัวที่3นะครับ ตัวที่4 5 6อีกกี่ตัวครับ1 2 3 4 5 6 7มี7ตัวนะครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับ หลังจากขันน็อตฝาครอบห้องสายพานเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาติดเครื่องทดสอบดูอีกทีนึงว่ามีเสียงอะไรผิดปกติไหมเอาเปิดซิงแจสตาร์ทเครื่องให้หน่อยครับ นะครับไม่มีเสียงตัวสตาร์ทเท้าไปละไปลากับเฟืองข้างในนะครับทุกอย่างเงียบเป็นปกติ นะครับ เพราะฉะนั้นแค่ตัวพลาสติกสไลด์ตัวนี้มันสึกนะครับนะมันก็จะมีผลต่อการทำงานแล้วเกิดเสียงดังนะครับ นะอะไหล่พวกนี้ราคาแค่ตัวละหลัก10 บาทนะครับ นะแต่เวลาขายเนี่ยนะครับเขามาเป็นชุด3ชิ้นอย่างนี้นะครับ นั้นท่านที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่ถ้ามีปัญหาท่านก็ลองไปตรวจสอบดูว่าตัวพลาสติกสไลด์ตัวนี้มันสึกหรอหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นในการบริการนะครับถอดสายพานมาตรวจสอบสภาพเม็ดตุ้มน้ำหนักแล้วก็เปลี่ยนพลาสติกสไลด์ในรถ Honda Click 125i นะครับ ไฟหน้าเป็น LED นะครับก็จะมีขั้นตอนในการทำงานอยู่ประมาณนี้นะครับ นะผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับสวัสดีครับ